ลื่นมากอ่ะ
Are we gonna trip in the water? In the rock?
อย่าเดินไป พอแล้วกลัว
Hey.
No no
We're not. I
อ๋อดี
Oh, this is slippery. You have to step on the tree. Yeah. สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อากาศลบ 26 องศา <laughs> อากาศลบ 26 องศาทุกคน เมื่อคืนนี้ลบเกือบ30 ก็เลยพา ท่านลูกขุนนะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ลูกสมุน พาเขาว่าจะไปหาเล่น sledding แต่หิมะมันไม่ตกทุกคน หิมะมันไม่ตก เพราะว่ามันเย็นอย่างเดียวเนาะวันไหนที่เย็นจะจัดหิมะจะไม่ตก ต้องรอวันที่แบบอากาศนิ่งหน่อยหิมะจะร่วงอะไรเงี้ย sledding ก็คือเหมือนนั่งในถาดพลาสติกครับ แล้วก็มันจะไหลถ้าเราหาเนินเขาได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยคือพาลูกขับรถเล่นเฉยๆเราจะไปดูที่ทะเลสาบครับ จะไปดูว่าน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งพอที่จะให้เดินเล่นได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันบางเกินไปก็เดินไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะแม่บ้านเนี่ยตัวใหญ่ๆเดี๋ยวแผ่นน้ำแข็งแตกนะฮะ
กอกสับหัว
แผ่นน้ำแข็งแตก เดี๋ยวพาลูกไป คือขี่รถเล่นเฉยๆวันนี้อากาศมันเย็นไง แล้วตาร์ทรถทิ้งไว้ไม่กี่เป็นชั่วโมงครับผม ตาร์ทเกือบไม่ติดอากาศเย็นนี่ดูวิวทิวทัศน์นะ นี่ทางเข้าไปในแม่น้ำทุกคนมันจะเป็นเหมือนป่า แต่คงไม่มีเนี่ย คงไม่มีถนนให้เล่น นี่ถ้าตรงนี้มีน้ำแข็งเนาะ เนี่ยดูดิ ถ้ามีน้ำแข็งนี่คงจะแบบ เป็นเนินลงไปเนี่ย ให้เด็กเล่น sledding ลงไปอ่ะ ไปแต่นี่เราจะขับเข้าไปข้างในป่าทุกคน พาแม่บ้านไปปล่อยสู่ธรรมชาติครับ ปล่อยกลับสู่ธรรมชาติ เดี๋ยวถนนเป็นน้ำแข็งครับ เดี๋ยวเปิด 4 wheel ก่อนนี่อ่ะเปิด 4 wheel เผื่อลื่นนะ
อืม
ดูทางครับ โอ้โห เหมาะกับออฟโรดมาก อันนี้เป็นทางเข้ามานอกป่าทุกคนไม่มีบ้านคนแล้วนะ
เจอหมีขึ้นมาทำไงเนี่ย
ปล่อยมึงลงไปดิ ดูทาง ดูเด็กๆดูเด็กๆส่งเด็กๆกายสวัสดีครับมาเร็ว
ลูกสมุน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไทยเลยสวัสดีครับก่อนลูก
เป็นน้ำแข็งเห็นไหม ถ้าตรงไหนไม่ได้เหยียบหินนะครับ จะลื่น นี่เนินตรงนี้พาเด็กมาเล่นสเลดได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ ไม่ต้องไปหายาก ถ้ารถเขาไม่วิ่งเข้าออกนะ
ไม่ค่อยเข้าหรอก
อืมหน้าหนาวเนอะ ใครจะมา
มันเป็นเนินกำลังดีเลยเนี่ยเนินนึกภาพดิไหลลงไปเนี่ยยาวยันนู่นเลย หรือว่าเราจะลงไหมจอดไหม นั่นน่ะ
แตกพอดีแหละสเลดอะ
ไม่มันก็เป็นน้ำแข็งนั่นไงตรงนั้น มันต้องหาแบบเป็นปุยเนาะ อากาศมันเย็นมาก มันมีรอยล้อรถเข้ามาแล้วนี่ นี่ครับ ผ่านไป 8 ชั่วโมงแล้วทุกคนตอนนี้เราเข้ามาถึงแม่น้ำแล้ว
โอ้ แข็งแล้วน่ะ
แข็งป่ะ
ใช่
ไม่ปากบัว
<laughs>
ปากกูแข็งไหม
เออแข็งนานแล้ว
นี่ ทางเข้าไปนี่ลองขับเข้าไปเล่นไหม
ไม่ไปจะไปทำไมเรา
ลองนี่มาแม่
I don't think it's for driving.
ออกดีกว่า <laughs> มึงถ้านะขุดต้นไม้แน่ละ
เขาเอาไอ้นี่ four wheeler มา
เหรอ
ขับส่วนมากใช่ เห็นเขาเอาเข้ามากันอยู่
กลัวอะไร
Are we lost?
No four wheel drive นี่ข้างหน้าเป็นแม่น้ำเดี๋ยวไปดูนะว่า
Wait, water?
จริงๆอ่ะถ้ามันแข็งเป็นเวลาหลายวันคือข้างบนอ่ะผมเช็คอากาศดูนะที่ผมชอบไปส่งของมินนิโซตาเนี่ย ตอนนี้-36
จริงเหรอ
มินนิโซตาโชคดีแล้วแหละที่รถยังไม่ เสร็จอ่ะเพราะว่าที่นี่อากาศเย็น
I hope we're not crashing the water.
ปกติถ้ามันเย็นมากๆนะครับเป็นเวลานานๆอันนี้มันเพิ่งเย็นได้ประมาณ2วัน ที่เย็นหนักๆทะเลสาบอาจจะยังไม่เป็นน้ำแข็งครับแต่ถ้ามันเย็นแบบทุกวันทุกวันแล้วมีลมพัดอะฮะมันจะเป็นพื้นน้ำแข็งเลยบางคนก็จะไปตกปลาแบบว่าหน้าหนาวนะครับเจาะรูน้ำแข็งลงแล้วก็ตกส่วนตัวผมยังไม่เคยแต่ว่าอยากไปตกมาก
We'll get back to the
ยังไม่เป็นน้ำแข็งเลย
อ๋อ
มีเป็ดด้วย
โอ้ทุกคนดูละเป็ดว่ายน้ำได้อากาศติดลบเกือบ30อ่ะ
Use the wind that make the ice on it.
นั่นน่ะนกเต็มเลยเป็ด ห่านหรือเปล่า
มันไม่เย็นเหรอวะ อ้าว
That's disgusting.
ทำไมพื้นถึงไม่เป็นน้ำแข็ง
We already eat snow.
นี่ไง มันจะเป็นแค่ริม
We don't eat snow. Because it eat snow is in the ice cream.
ๆ
Ugh. I don't want Ari. Are we gonna slip to the water?
ดูครับ ทุกคนดูพื้น เห็นไหม
ระวังนะลูกระวังลื่น ไถกะโน่ ลื่นนะลูก
ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองลงไปเดินให้ดูนะอย่างน้อยวันนี้ผม มีเกงในมา2ตัวครับ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะว่า มันจะรับน้ำหนักไหวไหม
เดี๋ยวได้ลื่นทั้งคู่
ลื่นนะลูก
อย่าพอแล้ว
Wait, are we
ลื่นมากอ่ะ
gonna trip in the water? In the water?
อย่าเดินไปพอแล้วกลัว
Hey.
No no
We're not. Okay, go.
อ๋อดี
Oh, it's slippery. You have to step on the tree.
Yeah, on something not bare feet, real slippery. โอเคทุกคน อยู่ข้างนอกทีเดียวนานไม่ได้ครับ มือแข็ง
มือ ดูมือดิ
หนาวมากเย็นหูหมดเลยนะ เดี๋ยวจะพาเด็กไปดูอีกที่หนึ่งครับว่ามันยังมีพอหิมะพอหลงเหลือให้เด็กได้แบบ เล่นสไลด์บ้างได้ไหมอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะขับไปประมาณกี่ทีนะที่เขื่อนไปสันเขื่อนเนาะไปดูที่สันเขื่อน
ใช่
มันจะมีเขื่อนนะครับ แล้วก็ทะเลสาบ ห่างจากนี่ไม่กี่นาทีประมาณไม่ถึง10 นาทีครับ เดี๋ยวพบกันที่นั่นครับ นี่นะดูนะทุกคนบ้านของคนที่เขาอาศัยอยู่ตามธรรมชาตินอกๆเมืองนะครับนี่ ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดด้วยนะ นี่ฮะ อาศัยอยู่นอกถนนที่ยังเป็นถนนลูกรังนะครับ
เป็นฟาร์มส่วนมากเจ้าของฟาร์ม
หมู่บ้านอามิชถ้าทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่าที่ว่าเขายังเป็น พวกแบบไหนนะแบบที่ยังอนุรักษ์
อนุรักษ์นิยม
นิยมคือยังใช้รถม้ารถอะไรอยู่ก็มีนะแต่ว่าผมไม่ไกลมากนะครับเขาจะมีเป็นหมู่บ้านเลย พวกนี้จะเลี้ยงม้าเลี้ยงวัว ทำของขายครับทำเกษตรกรรมทำพวกเฟอร์นิเจอร์ทำจากงานฝีมืออะไรเงี้ยก็มีอยู่หมู่บ้านผมบางทีผมไปซื้อหญ้าฟางที่เขาอัดเป็นแพ็คๆอ่ะ
ทำเกษตรกรรม
ก็ไปซื้อจากหมู่บ้านเขาครับขายถูก ก็ยังใช้รถม้าอยู่เลยนะบางทีขี่ๆป้ายจะมีบอกด้วยนะครับให้ระวังรถม้าด้วยนะให้แชร์ถนนกันนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ทะเลสาบครับหน้าร้อนคนจะชอบเอาเรือมาลงมันจะมีสถานที่ให้เอาเรือลงครับอันนี้อยู่ห่างจากบ้านไม่ถึง10 นาทีนะครับ ทะเลสาบจะเยอะแล้วตรงนู้นจะเป็นเขื่อน หน้าร้อนอ่ะจะสนุกเพราะว่าคนเขาจะเอาเรือมาลง พาลากกันเหมือนลากห่วงยางเหมือนบ้านเราก็เหมือน banana boat อ่ะ ลากกัน สองข้างฝั่งเลย มีแต่ควันขึ้นเลยไหมไอ ขึ้นมาเจออากาศเย็น ทุกคนนะตอนนี้เราก็มาถึงในฝั่งเขื่อนแล้วนะ ไม่มีหิมะอย่างที่คิดเลย ลูกก็เลยเล่น sledding ไม่ได้ครับ แต่ว่า นี่ก็เป็นที่ประจำที่ผมชอบมาตกปลานะทุกคน ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสถานที่เอาเรือลงนะครับ แล้วก็จะมีทำที่จอดไว้สำหรับรถที่ลาก trailer มา เวลาที่เขาเรือลงนะนี่ผมจะพามาดูฮะ นี่นะครับ เขาจะถอยเรือลงไปนะทุกคนแล้วปล่อยเรือลงนะครับ แล้วก็จะมีท่าตรงนี้นะ ให้เราไปยืนรอระหว่างเอารถเก็บนะครับ แต่ว่าการจะเอาเรือลงที่นี่นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นช่วงฤดูหรือเปล่า เราจะต้องมีการเสียค่า fee หรือค่าธรรมเนียมนะฮะเนี่ย free season มันจะช่วงเดือน 1 มกราถึง November วันที่ 30 นะครับ ซึ่งการเอาเรือลงก็แค่ 5 เหรียญครับ หรือประมาณ 150 บาทนะ แต่ว่าไม่ได้เสียทั้งปีนะครับ มันจะเป็นช่วงบาง season เฉยๆอะไรเงี้ย มันก็จะมีตู้แบบ self จ่ายอย่างนี้นะ เนี่ย แต่ไม่ได้มีคนมานั่งเข้มงวดอะไรนะ แต่ว่าคนอเมริกันส่วนมากเขาก็จะค่อนข้างมีความรับผิดชอบต่อตัวเองนะครับ คือเวลาเขาติดไว้อย่างนี้ ถ้าสมมุติว่ามันมีรถเรือตำรวจตามมาขอตรวจ permit อย่างนี้เราอาจจะโดนได้นะครับ มันจะมีช่วง season ของมัน ผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดนะ แต่คือส่วนมากก็ไม่ต้องจ่าย แต่มันจะมีช่วงที่ว่าเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมด้วยครับ เผื่อที่เวลาการตกปลาก็เหมือนกันครับผม ตามสถานที่ตกปลาเนี่ย ที่เวลาผมมาตกทุกคนเขาจะมีสติกเกอร์แปะด้วยนะครับ ของหลวง ปลาชนิดไหนที่เราจับได้ จะต้องตัวยาวเท่าไหร่ขึ้นไปหรือช่วงไหนครับ สามารถเอากลับไปกินได้อะไรเงี้ย ถ้าตัวเล็กไปบางทีเขาให้ปล่อยกลับนะครับ เพราะว่าเขากลัวอาจจะเรื่องสูญพันธุ์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเขาก็จะมีช่วงวางไข่ของเขาอะไรเงี้ย ก็แต่ถามมีคนแอบตกไหมมีฮะแต่ถ้าเราโดนจับได้เราก็โดนนะครับผมโดนเราอาจจะโดนใบสั่งนะครับแต่คนส่วนมากผมเห็นเวลาเขาก็ค่อนข้างมีความรับผิดชอบตัวเองนะบางทีเวลานั่งตกเนี้ยผมเห็นฝรั่งเวลาเขาจับได้เขาก็จะเอาปลาขึ้นมาวัดกับสติกเกอร์นะทุกคนดูว่ามันยาวพอที่จะเอากลับบ้านไปกินได้หรือเปล่านะ นั่นคือเขาเรียกว่าอะไรความรับผิดชอบของเขานะบางทีไม่ต้องมีคนหรือตำรวจมาเดินจ้ำจี้จ้ำไชเยอะนะแต่คนส่วนมากก็ค่อนข้างตามกฎครับ หรือว่าถ้าเขาเห็นเราตัวเล็กๆกลับบ้านเนี่ยเขามองเราแปลกๆเลยนะทุกคนก็เขาหาว่าเอเชียนี่แม่งเก็บทุกอย่าง <laughs> นี่มาดูอนาคตก็เจ้าสัวว่าจะซื้อเรือสักคันนะอุ้ยหาย
สักลำสักลำ
สักลำ
สักขัด
<laughs> เดี๋ยวขับรถบรรทุกให้ชินก่อนแล้ว คือไม่ได้มีตังค์ที่ไปซื้อเรือเพิ่มนะ จะขายรถบรรทุกครับ แล้วก็เลิกขับรถบรรทุกแล้วจะมาใช้ชีวิตอยู่บนเรือครับผม อยู่ในแม่น้ำอ่ะ คือทำไงก็ได้ห่างไกลเมียที่สุดครับ ชีวิตน่าจะแบบว่า โล่งปลอดโปร่งดีอ่ะ
ไปเลย
บ๊ายบาย
สาธุ
บ๊ายบายเดี๋ยวทุกคนตอนนี้คือหนาวมากดูลูกกระจอกผมนี่ดูหน้าแดงแป๊ดเลยลูกกันอยู่ไป ชมโชว์แคมรา <laughs> ลูกกระจอกผมหน้าแดงโอเคทุกคนตอนนี้อากาศเย็นไม่มีดีขึ้นเลยเดี๋ยวพวกผมจะขอตัว กลับบ้านแล้วครับไม่มีหิมะให้เล่นเดี๋ยวจะพาลูกกระจอกกลับบ้านแล้ว <laughs> พากันหน้าแดงวิ่งเล่นนานไม่ได้นะมือไม้แข็งไปหมดพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนวันนี้เอาวิวบรรยากาศมาฝากนะ แถวๆบ้านแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ เอากลับใต้บาดาลแล้วเหรอแม่นางเอ้ย เหยียบดิเหยียบดิเหยียบดิ เหยียบดิ <laughs>
หลอกกันนี่หว่า เฮ้ย ดูสิทุกคน อ่ะ นี่ หนึ่งสอง
หนาวนะ
โอเค
หนาวอยู่นะ
ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ